ตายอุ้ยสวยจริงโดดรอจุ๊บเลยอย่างนี้รอจุ๊บ แล้วก็ยิงใส่ศัตรูนี่อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ นี่แล้วก็ตายไป นี่ตายสองไป นี่ตายสามไป นี่ตายสี่ไป อย่าให้เอาจริงแค่นั้นแหละกูก็เก่งของกูอ่ะ
สนใจเติมเกมทักเพจ เทนกุตี้ช็อป หรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับรับรองว่าถูกกว่าเติมหน้าเว็บแน่นอนนะครับเติมผ่าน OpenID ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการโกงแน่นอนทักไปได้เลยนะครับ
ฟอร์เรนป่าอ้าวจบแล้วมึงไฮเตะ offlane จบละเจอเฟกเลนด้วยมึง จบแล้ว กูบอกเลยว่า carry สองฮากึ่มขึ้นบ้านไม่ได้ทั้งคู่เชี่ย ฮาจัด ตายไปแล้วมึงอ่ะอืมถ้ากูมี ulti บอกเลยได้สวนแน่นอน มาดีมาดีมาดี นี่ สาม สี่ นี่นี่นี่ แล้วก็ยิงใส่ศัตรูนี่อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ นี่แล้วก็ตายไป นี่ตายสองไป นี่ตายสามไป นี่ตายสี่ไป อย่าให้เอาจริงแค่นั้นแหละกูก็เก่งของกูอ่ะอะไรเด็ก carry กันนะไป โอ้ทำทำไมเนี่ยไอสัตว์ทำทำไม อืม โอ้ เอ๊ะสวัสดีคุณซินเอ็นนิโอด้วยผมสวัสดีครับ ไปแล้วมีคน stream ได้เลยครับผมรับเรื่อง ขอตีทีหนึ่ง ตายมาดิ มาดิวะ มาดิ มามาก็เฮียแล้วไปละ ไม่ยิ่งดีเลยครับ เวแล้วครับผม Excalibur อยาก จะร้องไห้ อยากอยู่วันเวลานี้ไว้ นานจนนาน อีกหน่อยไม่สุภาพด้วยช่องนี้ สิบเค จริงปะช่องปลอมครับผมผมปั๊มช่องมา ฮี ฮีอาฮีอา เดินคุณล้าแดงซะ ฮีฮ่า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  สุดยอดมีแต่ความสะใจอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ ฟังไม่ได้สักคำ ไอ้คาลิเบอร์เปล่า ไม่มี flicker ด้วยกู สัตว์เอ้ย flicker ก็ไม่มีเพื่อนแม่งก็เคลียร์คลิปไปนั่นแหละเอ้ยมึงอะ หนักแล้วนี่หนักแล้ว โหฟอเรนนี่เฮีย What the fuck แค่มาตีเข้ามาแล้วกูแพ้เลยเนี่ยสิบนาทีแล้วล่ะ What the fuck เมดมีมาร์กนะไม่ใช่คินเซนเซ อ๋อ มีมาร์กตอนนี้ไปเล่นเอโอเคละ ภาพเธอยืนโบกมืออยู่อีกฝั่งถนนยังจำมันที่อำลา เธอบอกแก้มบนว่าห่มผ้าให้หนาหนาเวลาที่อากาศหนาว ตาย กี่วันแล้วหนอ โอเวลาคิดถึงทุกคราน้ำตาคลอ ดันคลิปด้วยครับเพื่อน สวยครับผมจบจบจบกูลงด้วยกูไม่สน เอ็ม วี พี คือเหี้ยอะไรกูไม่สน จบเลยจบเลย กี่วันแล้วนะโอเวลา คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้น ฉันนั้นขอวอนฟ้าละวานดาวหูโอ้โหไปแล้วไอ้เหี้ย ช่วยดูแลเธอ ที ตายอุ้ยสวยจริงโดดรอจุ๊บเลยอย่างงี้รอจุ๊บ จบได้จบได้จบได้จบจริง แพ้ไปเรียนแป๊บอุ้ยน่ารักจังวะ แพรไปเรียนแป๊บ คืออะไรวะกูโดนเด็กหยอดอ่ะเนี่ย ฮะ อันนี้คือหยอดหยอดผมหรือเปล่าวะ กูโดนเด็กหยอดป่ะนี่ น่าจะใช่นะครับผม อ๋ออย่าให้เตะ โอเครับเรื่องตายตาย แพ้ไปเรียนแป๊บวะซ่าน คือผมแบบคือไม่ได้ก็ไม่ได้คุยกันแบบว่าเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับใช่ครับผมจบได้เลยนะ คือผมก็ไม่ได้แบบ คุยสนิทกับน้องเขามากนะแต่เขาน้องเขาชอบมาหยอดนะผมแบบเออเดี๋ยวหนูไปนู่นนะเดี๋ยววันนี้หนูไปร้านเหล้ากับเพื่อนนะ กูงงว่ากูโดนเด็กหลอกเหรอครับเนี่ย เด็กมันหยอดอะดิอย่างนี้เขาเรียกว่าเด็กมันยั่วเลยล้วมตัวไปหน่อย มันจะเกิดแล้วฟอร์เรนจะเกิดแล้วดูแมปด้วยเพื่อน ถอยดีกว่าถอยดีกว่ากูว่าแปลกๆไอ้เหี้ย ไปไปไปดักดักสเตรเย่ดีกว่าเฮ้ยอย่าบ้าอย่าคือขนองไอ้เหี้ยอย่าคือขนองเอาดัก อย่าบ้าอย่าบ้าพวกมึงอย่าบ้ากันเฮ้ย ขอชนะบ้างแม่งแพ้รัวๆเลย แล้วเรียนอะไรตอนสี่โมงเย็นวะ น้องแพรอยู่ปีหนึ่งนะครับผม เชียร์ เชียร์ลิเวอร์พูลนะ หายเลยวะเชียร์ น้องเขาเชียร์ลิเวอร์พูลด้วยนะครับผม ลิเวอร์พูล you never die alone again ปิงวะ โอเคตายหมด ตายโอ้โหสวยจริง อ้าวแล้วช็อตพลิกเกม มีอะไรบ้างเพื่อนมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง โห อย่าให้กูจับ carry แค่นั้นแหละไอ้สัตว์ อย่าให้จับ carry โอ้แค่นี้ก็ทิด คือวันนี้มันก็ชนะรัวๆแล้วนะครับผม คือเอาจริงๆเนี่ยวันนี้ผมก็ชนะประมาณห้าเกมติดนะสำหรับคนดูช่อง Octoten ทุกคนนะครับก็จริงๆเนี่ยเกมมันชนะมันเยอะมากทุกคนแต่ว่าเอ็มไม่ได้ เอ็ม วี พี ทุกเกมเลยนะครับแต่ว่าผมก็ ก็เลยเลือกเกมนี้แล้วกันให้ทุกคนได้ดูกันนะเป็นเกมคุณภาพนะครับจากที่เหมือนจะแพ้แต่ก็สามารถที่กลับมาได้นะเพราะว่าความเก่งของผมได้ เอ็ม วี พี เกมนี้ได้เหรียญทอง carry ด้วยนั่นเองนะครับ ฮายาเอ็มอะไรดู ดูซะก่อน ดูนำ damage เยอะที่สุด คือผมก็เข้าใจนะครับว่าแบบบางทีเกมเนี่ยมันอาจจะมีแพ้มีชนะบ้างนะครับแต่สมมติเราเก่งเนี่ยนะครับใครก็หยุดเราไม่อยู่นั่นเองนะครับ practice make you perfect <laughs> วันนี้ทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยใครทักมา